สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำ Pick a card เนาะในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของคุณอยากจะให้พรอะไรกับคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ไพ่ใบแรกเนาะก็จะเป็น The Empress อันนี้ก็จะเป็นกองที่สองกองที่สามแล้วก็กองที่สี่เลือกกองไพ่ที่ชอบนะคะแล้วก็ตามไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะที่เลือกกองที่หนึ่งหรือว่าไพ่ใบนี้เนาะ The Empress สิ่งที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังจะให้พรคุณนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเงินโชคลาภบางคนถ้าแบบตอนนี้ กำลังมีความกังวลเรื่องเงินอยู่หรือว่าเพิ่งลาออกจากงานมาหรือกำลังคิดเครียดเรื่องเงินอยู่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ภายในแบบแปดอาทิตย์นะคะหรือว่าสองเดือนหลังจากนี้หลังจากที่มาดูไพ่ แล้วก็บางคนถ้าอยากมีลูกคุณจะได้มีลูกคุณจะได้เป็นแม่คนชัดมากอะในช่วงแบบครึ่งปีหลังนี้แหละแต่ถ้าเร็วสุดจะเป็นสองเดือนหลังจากที่คุณมาดูไพ่นะคะแล้วถ้าคุณมีลูกเด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่แบบนำโชคนำลาภนำเงินมาให้คุณ ได้ด้วยเหมือนกันแต่ถ้าบางคนไม่ได้คิดที่จะอยากมีลูกเลยนะคะก็ข่าวดีของคุณก็จะเป็นเรื่องการเงินที่จักรวาลเขากำลังจะส่งเงินก้อนดีๆมาให้ถ้าคุณเพิ่งลาออกจากงานมาคุณก็จะได้ งานอะไรที่มันทำเงินให้คุณบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอาเงินมาจากไหนนั่นแหละมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบสายฟ้าแลบเลย ให้คุณนะคะภายในช่วงสองเดือนนี้นะคนที่เลือกกองที่สองเนาะหรือว่าไพ่ใบนี้นะคะสิบเหรียญ พรที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งมาให้คุณนะคะก็คือ ถ้าคุณอยากจะมีบ้าน มีรถหรือมีอะไรเป็นของตัวเองอยากได้ความมั่นคงในชีวิตนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งสิ่งนั้นมาให้คุณนะ แล้วก็ บางคนถ้ามีปัญหาเรื่องการเงิน หรือโดนบีบออกจากงานหรืออะไรที่มันไม่ยุติธรรมกับคุณนะคะที่บางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลอะไรแบบนี้คุณจะชนะคดี แล้วก็ได้เงินก้อนหนึ่งกลับมาจากการฟ้องอะไรสักอย่างเนาะสำหรับบางคนบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านได้แต่งงาน ด้วยเหมือนกันนะคะในช่วงแบบครึ่งปีหลังนี้เนาะ แล้วก็บางคนอาจจะได้เริ่มงานหรืออะไรใหม่ๆที่มีความมั่นคงมากขึ้น นะคะแล้วก็เรื่องของครอบครัวถ้าคุณก่อนหน้านี้มันมีเรื่องเครียดหรือกังวลเกี่ยวกับครอบครัวคนในบ้านนะคะเกี่ยวกับการเจ็บป่วยอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นคุณจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมากขึ้น เนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะจะเป็นเรื่องโชคลาภการเงินคุณอาจจะมีการได้เงินหรือได้โชค อะไรจากบางอย่างนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โชคแบบใหญ่มากแต่มันจะมีทำให้เหมือนคุณมีความมั่นคงหรือ เงินก้อนเนี้ยมันจะทำให้แบบคุณได้ต่อชีวิตของคุณไปได้อีกสักระยะหนึ่งเลยและหรือว่าคุณบางคนนะคุณจะสามารถต่อเงินต่อยอดทางการเงินได้จากเงินหรือโชคหรือโอกาสที่จะเข้ามาในครั้งนี้ที่เลือกกองที่สามนะคะหรือว่าไพ่ The Star ใบนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของคุณนะคะกำลังจะให้พรอะไรกับคุณไพ่บอกว่ามีคนที่เข้ามาเลือกกองเนี้ยบางคนอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องการงานบางคนอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องของความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเนาะเอาเรื่องของความรักก่อนละกันหรือบางคนนะอาจจะได้ทั้งความรักและก็การงานเข้ามาพร้อมๆกันเลยบางคนอาจจะพบรักครั้งใหม่ในที่ทำงานนะคะคนรักที่จะเข้ามาเขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟมีความใจร้อนอาจจะอายุเท่ากว่าเท่ากับคุณหรือบางคนถ้าโตกว่าหรือเด็กกว่าจะ มากกว่ากันบวกลบไม่เกินสองปีคนที่เข้ามาเขา จะเหมือนมาหนุนดวงทางด้านการเงินความรักหรือว่าโชคลาภของคุณด้วยอะความรักที่เข้ามาในครั้งนี้ อืมแล้วก็ บางคนถ้าเป็นเรื่องของการงานอย่างเดียวนะคะคุณจะได้โอกาสเรื่องงานใหม่เป็นงานที่คุณรักเหมือนถ้าคุณทำงานที่มันไม่ถูกที่ถูกทางอยู่ที่ทำงานเก่าไม่เคยมีใครเห็นค่ามาตลอด ในเดือนในครึ่งปีหลังเนี้ยจักรวาลกำลังจะส่งที่ทำงานดีๆที่คนอยู่กับ หัวหน้าเพื่อนร่วมงานที่เขาเห็นค่าของคุณเห็นความตั้งใจเห็นการทำงานของคุณแล้วงานเนี้ยมันจะพาคุณไปสู่ความมั่นคงในอนาคตได้ด้วยนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะหรือว่าไพ่หกถ้วยใบนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของคุณกำลังจะให้พรอะไรกับคุณไพ่บอกว่าถ้าคุณรอคอยคนรักเก่าอยู่ที่เขาไม่เคยสนใจคุณ แต่ว่าคุณอยากให้เขากลับมามากๆเลยช่วงนี้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาจากเขานะคะหรือถ้าสำหรับบางคนเนาะแต่สำหรับบางคนคุณอาจจะได้รู้ข่าวว่า แฟนเก่าของคุณเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอะ move on ได้ แล้วก็เหมือนจากคุณมีหวังคุณก็จะแบบจักรวาลจะทำให้คุณตาสว่างว่าไอ้คนเนี้ยไม่ใช่คุณไม่ต้องรอแล้วแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะคุณก็อาจจะมีสัญญาณอะไรที่แบบได้กลับไปคุยหรือคบกับคนรักเก่าก็ได้เหมือนกันถ้าคุณทั้งสองคนแบบ มีการปรับจูนนิสัยกันอะไรกันได้แล้วอะคุณจะได้กลับไปแต่ถ้าจักรวาลมองแล้วว่าคุณสองคนยังไม่ใช่คู่กันถ้ากลับมาแล้วก็ยังจะเป็นคู่กรรมกันอะคุณจะถูกตัดออกไปเลยแล้วคุณจะ move on ได้ถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจผิดหวังก่อนหน้านี้ก็ตาม นะคะแล้วแต่หลังจากที่คุณออกมาได้อะจักรวาลเขาบอกว่าคุณจะมีความสุขขึ้น แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะส่งคนใหม่ๆมาให้กับคุณคุณจะไม่ต้องแบบ มานั่งผิดหวังกับการเปลี่ยนแปลงเนี้ยไปตลอดแน่นอนยังไงคุณก็จะมีความหวังมีคนใหม่เข้ามาและตอน หลังจากที่คุณเป็นอิสระจากคนเก่าๆหรืออกหัก จากคนเก่าๆที่จักรวาลปัดทิ้งไปแล้วอะค่ะ คุณจะ เป็นคนที่แบบอิสระมากขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็ได้พบรักใหม่ที่แบบเป็นของคุณจริงๆด้วยเนี่ยเป็นรักครั้งใหม่ไพ่ confirm เลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะวันนี้ไปแล้วก็ตรงไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ